สัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ นันธมยังวุรสาภะคะวะโตบุพภาคณมะการังกโรมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นันทมยังพุทธาวิสุทธิงกโรมาเส โยโสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโเป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โยอิมังโลกังสเทวกังสมาลกังธัมมกัง ปัสสมานะปะมานิปะตัง เทวมนุสสังสยังอภิญญาสติสัตตวาปเวเสติ
พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงนำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โยธัมมังเทเสติ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว ชาติกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มาเทกัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลาง ไพโยสานกัลยาณัง ไพเราะในที่สุด สัพพังสัพยัญชนะเกวะปริปุณังปริสุทธังธัมมจริยังปกาเสติ จงประกาศพรหมจรรย์ คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอัตถาพร้อมทั้งพยัญชนะ อามาหังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อามังภะคะวันตังศิรสา นามิ ข้าพเจ้า น้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ด้วยเสียงเท้า สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว โอสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยานิทาง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา ผู้แห่งบุรุษสี่คู่ ห้าเพียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา อาหุเนยโยเป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโยเป็นผู้ควรรับทักขิณาทาน อัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสา เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตามังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น ตามังสังฆังทิรักษานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้น ด้วยเสียงเก้า อาหังสุขิโต มิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโกโหมิปราศจากความทุกข์ อเภโรโหมิปราศจากภัยเวร อัพยาปโสโหมิปราศจากการเบียดเบียน อานิโกโหมิปราศจากความเดือดร้อน สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้บริหารตนเป็นสุขเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อาพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด โอกาสวันทามิวันเต
เจติยังสาพังสัพพะ อานิสุข ติตัง อิตถาตุมหังโพธิพุทธรูปัง
สักการัง สัทธาปยสาวกสาวกสาเทววันทามิ เอตถาคเตทยามิอาสาเม คาเมระเมสาเท
สัพพะดา
วันทามิวันเต
สัพพังอัปราทังขมัทเมปันเตมายากตัง ยังมายัง โมทิตาพังสามินา ยัง หัง ตังสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
กายเยนะวาจายาวะเกตัสสวา
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุก มังปะกตังมยายัง อำนาจติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหาตัวสยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเลสังวาริตุมาพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป กาเยนวาจายาวเจตัสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุ
กุกมังปะกตังมยายัง
อำนาจติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันหาตัวจายันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น
กาลันตะเลสังวาริตุมาธัมเม
เพื่อการสำรวมระวังใน
พระธรรมในการต่อไป
กาเยนวาจายาวเจตัสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเฆ
กุกมังปะกตังมยายัง
อำนาจติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันหาตัวจายันตัง ขอพระสงฆ์จง
งดสิ้นโทษล่วงเกินอันนั้น
กาลันตะเล
สังวาริตุวสังเค
เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ครับเพื่อนๆญาติธรรมทุกคนครับผู้อยู่ไกลอยู่ไกล มื้อนี้ก็ เป็นวันขึ้น เจ็ดค่ำครับ ได้มาวัดโพธารามบ้านสร้างแป้นเฮา ได้สวดมนต์ทำวัตรเช้าครับผมได้จบลง ขออนุโมทนานำกันเด้อ ญาติธรรมอยู่ไกลอยู่ไกลได้บุญนำกันครับ ขอสวัสดีครับ